ไล่ออกเมียใหม่แทนที่ เปิดบ้านเอ๋ไพโรจน์หวั่นล้มละลาย ขอคนไทยทั้งประเทศช่วย เอ๋ไพโรจน์สังวริบุตร นักแสดงมากฝีมือ และเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ได้กล่าววิงวอนขอความช่วยเหลือ ทั้งทางโรงภาพยนตร์ในการจัดรอบฉายให้มากขึ้น และเชิญชวนให้ไปชมภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว กล่าวว่าช่วยผมด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นผมล้มละลายแน่ และกล่าวต่อว่า คือเมื่อคืน ผมได้รับแจ้งจากเมเจอร์ว่า เขาจะเพิ่มโรงให้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มให้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะครอบคลุมพื้นที่ใดบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมไม่รู้ว่ามันจะตอบโจทย์ ตามที่ร้องขอไปไหม ก็คืออยากให้มาเป็นรอบเช้า รอบเที่ยง บ่ายโมงอย่างนี้ มันก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่เขาทำงาน เขาดูไม่ได้เลย อย่างที่เขานำเสนอ หรือนัดกับพ่อแม่ที่เขาไม่สามารถไปได้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะวิงวอนขอทุกคน ช่วยผมหน่อย ช่วยดูหน่อยว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้คุณมีโรงไหนบ้าง ที่เขานำกลับมาเข้า แล้วถ้ามีบอกให้เขาช่วยกระจายข่าวบอกผมหน่อย บอกหน่อยว่าถ้าจะดู ให้รีบไปดู ถ้าอย่างนั้นจะเข้าข่ายว่าก็เปิดให้ดูแล้วก็ไม่มีคนดู แต่แน่นอนครับ เขาเปิดโรงให้ แต่ว่าคนไม่รู้ว่าเปิด ก็แน่นอนว่าจะไปดูก็ไม่ได้ ภาพยนตร์เรื่องอลวน5ที่ลงทุนกว่า 30 ล้าน เคยมีข่าวคราวเรื่องปมปัญหาภรรยาเก่ากชวรรณ ปิ่นจุฑานนท์ภรรยาคนแรก ผู้เป็นแม่ของทายาททั้ง 3 คนนั้น โดยบุตรคนเล็ก น้องพีครวิกรสังวริบุตร ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า เอ๋ไพโรจน์สังวริบุตร ผู้เป็นพ่อ ถอนชื่อแม่ผู้ให้กำเนิด ออกจากบ้านพักที่จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่แยกทางกัน อีกทั้งยังไม่อนุญาตให้อดีตภรรยาและทายาททั้ง 3 เข้าบ้าน เอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรจะออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองไว้ว่า คือแต่เดิมเมื่อก่อนแต่งงานอยู่ด้วยกัน เราเป็นเจ้าบ้านอยู่ที่ทางกรุงเทพ สร้างบ้านกี่หลัง เราต้องเอาคนอื่นไปใส่ชื่อไว้ แล้วบ้านที่กาญจนบุรี ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นครับ แต่ภรรยาเก่าเขาเป็นเจ้าบ้าน เพียงแต่ที่ผมดำเนินเรื่องไป เพียงเพราะผมอยากได้สิทธิ์คืนแน่นอน เราเป็นเจ้าของบ้าน จะเอาตัวเราเองไปเป็นเจ้าบ้านจริงๆแล้ว โดยหลักการเขาจะต้องย้ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง เราก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะ แต่เขาเป็นเจ้าบ้านแล้ว ให้ภรรยาเก่า แม่ของน้องๆทั้ง3คน เขาเป็นลูกบ้านเท่านั้นเอง ไม่ได้เจตนาจะดึงชื่อออก